โสมนัสยินดีมากโดยเฉพาะลูกเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่เรียบร้อยมากนะลูกนะ นะคะเรียบร้อยมากในโดยเฉพาะในภาวะที่ลูกอยู่ในชุดอย่างนี้มันเป็นชุดที่งดงามมากที่สุดแล้วก็เป็นชุดที่ใครเห็นแล้วมีความสุขเพราะลูกจะไม่ทำ กุศลหรืออกุศลจะไม่ทำอกุศล อยู่ข้างใครคนนั้นก็ รักอยู่ข้างใครคนนั้นก็ รักปลอดภัยไหมลูกคนที่เขาอยู่ใกล้เรา ปลอดภัย นะอยู่ข้างผู้มีศีลนั้นจะปลอดภัย แต่อยู่ข้างผู้ทุศีลปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัยมีความสุขไหม ไม่มีความสุขเลยนะคะแล้วถ้าศึกษาไปเรื่อยๆฟังไปหลับไปยายเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าคนในยุคอดีตนะ ฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังไปคนหนึ่งนั่งอย่างนี้ลูก ในห้องนี้มีไหมเนี่ย มีนั่งสับประงก นะอ้าวอีกคนหนึ่งนั่งอย่างนี้ลูก แคะดินใหญ่เลย อีกคนหนึ่งนั่งเขย่าต้นไม้ อีกคนหนึ่งนั่งแหงนดูท้องฟ้าอยู่นั่นแหละอีกคนหนึ่งนั่งตรึกพระธรรมคำสอน อัธยาศัยเหล่านี้คืออัธยาศัยของคนดีหรือคนไม่ดีคนไหนที่ลูกคิดว่าดีที่สุด นั่งตรึกในธรรมใช่ไหม นี่ไงคนเหล่านี้ไง ใช่ไหมคะขณะนี้ลูกนั่งตรึกในธรรมนั้นคือพระองค์ท่านพระอานนท์บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันไม่เคยคิดเลยว่ามีบุคคลอย่างนี้เกิดขึ้นในขณะที่พระองค์นั้นแสดงธรรม ลูกคิดดูสิพระอานนท์ถึงขั้นลำพึงอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยายจะลำพึงว่า โอ้ยายดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นลูกมีคุณลักษณะเป็นบุคคลที่นั่งตรึกในธรรมซึ่งเป็นบุคคลที่ดีที่สุดในอดีตและปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ มีให้เห็นนี่ไง ห้าสิบท่าน อาจจะมีบางท่านอ่อนแอ ร่างกายนะคะอ่อนแอจิตใจก็อ่อนแอตามนะคะ ไหนขอเดี๋ยวก่อนที่ยายจะสาธยายไหนใครมีเมนบ้างแล้วยกมือ โอเค มีแค่นี้นะลูกนะ เอ่อร่างกายของลูกเนี่ย มันจะบอบบางลงไปเรื่อยๆ ความสูงก็จะค่อนข้างคงที่นะลูกนะ เนื่องจากฮอร์โมนเพศเนี่ย มันจะทำให้หัวข้อของกระดูกเนี่ย ไม่สามารถเพิ่มความสูงได้อีก แต่เรื่องสติปัญญาเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว แต่เราต้องเพิ่มความเพียรมากขึ้นกว่าผู้ชายนะลูกนะ เพราะผู้ชายจะตรงข้ามกับเรา ผู้ชายนั้นเนี่ยเขาพออายุเข้าสู่วัยรุ่น สมองและร่างกายของเขาจะพัฒนามาก